สวัสดีครับมาพบกับผมนะครับผม PMZTHUNDER แล้ววันนี้เราจะมารีวิว DX Arc Cube ทั้งสองอันนี้นั่นเอง เย้ นะผมก็มีทั้งหมด สอง อัน อันนี้ก็จะเป็น Arc Solis Cube นะครับผมก็จะแบบสามารถแปลงร่างเป็น Arc Solid Armor ได้ ส่วนเจ้านี่ก็จะเป็น Arc Luna Cube ที่สามารถแปลงร่างเป็น Arc เอ่อ Luna Armor ได้นะครับผมนี่ ก็อย่างจากคลิปที่แล้วนะผมที่ผมได้ทำการรีวิวเป็นเอ่อ Arc Ariser ไปแล้วนะผมถ้าใครยังไม่ได้ดูก็ไปดูก่อนนะผมไม่ไม่ใช่ดิเอาเป็นว่าดูคลิปนี้จบก่อนแล้วค่อยไปดูคลิปนั้นดีกว่านะผมเออมาครับผมแต่ถ้าเพื่อนๆยังไม่ได้กดไลค์และกด subscribe ช่องผมนะผมไปกดกันก่อนนะผมแล้วค่อยมาดูต่อเออพูดอะไรของกูวะเอาเป็นว่าช่างมันมาเริ่มเลยดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่นนะผมผมมีนี่นะผมมันคืออะไรมันคือการ์ดนะผมที่คือผมสั่งของพวกเนี้ยผมสั่งจากร้าน Toy Forever เขาไม่ได้สปอนนะผมแต่ว่า คือก็นั่นแหละมันสั่งง่ายตอนไลน์ไปหาเขาเขาก็เตรียมของมาให้แล้วนะผมเออ แล้วผมแล้วเขาก็แถมเจ้านี่มาให้เพราะว่าผมแบบสั่งจากร้านเขาบ่อยนะผมก็เลยแบบว่าแถมมาให้นิดหน่อยนะผมมาเดี๋ยวมาแกะกันก่อนแล้วกันนะฮะดูซิมันจะได้ตัวอะไร จะเอ๋วูตัวแรกนะผมวินดอมนะว้าวการ์ดทองสวยงามมากผมมันโฟกัสไหมเนี่ย การ์ดทองสวยงามผมวินดอมนะฮะ ต่อมาอุลตร้าแมนไทกะนะผมนี่เป็นการ์ดลายแดงๆต่อมาอู้โทริเกียเลยลายนี้สวยนะผมแบบโอ้โหแบบมีความแบบอุลตร้าแมนชั่วร้ายนะฮะ ต่อมาอุลตร้าแมนแซดนะผมอุลตร้าแมนที่ผมชอบมากอีกหนึ่งตัวนะผมนี่อู้เท่นะ ต่อมาอุลตร้าแมนฟูมะนะผมวันนี้มาเป็นแบบแนวลุ่งๆหน่อยสวยดี ต่อมาอุลตร้าแมนจี๊ดนะผมนี่ลากไฟนั่นด้วยนะผมว่าเท่เท่เท่ใบสุดท้ายอุลตร้าแมนออฟนะผมนี่ วิธีการระดับอันนี้คือระดับอะไรปะระดับ ซี พี อันนี้คือ D ใช่ไหมอันนี้อะไรเนี่ย แอล จี อาร์ อันนี้ก็ เอส แอล อาร์ นะผมคือมันคือระดับอะไรก็ไม่รู้แหละนะผม แต่โดยรวมเนี่ยผมว่าของ Windom สวยสุด <laughs> โอเคการ์ดก็มีประมาณนี้ไม่ได้มีอะไรมากนะผมเอามาเปิดให้แบบเออจะได้เห็นกันเนาะโอเคมาเริ่มกันจากอันไหนดีนะผมอ่ะเริ่มจากเอ่อเจ้านี้ก่อนเลยแล้วกันนะผม Arc Solid Shield นะครับผม สวยงามนะผมไม่ต้องสงสัยว่าทำไมมีไม่มีที่กั้นฐานเพราะผมดึงออกไปแล้วนะผมคือผมผมลืมตัวว่าผมลืมตัวว่าผมต้องมารีวิวก็เลยแกะไปก่อนหน้านี้แล้วก็ดึงออกแล้วที่ไม่ได้อ้าวควรจะรีวิวนี่หว่า โอเคแต่ไม่เป็นไรนะผมก็มา เริ่มกันเลยดีกว่าเปิดสวิช มาแล้วก็กดหนึ่งที่ เสียงเข้าไปครับ เสียง standby ไม่เหมือนของกับของอาร์คอันอันแรกนะไม่เหมือนกับว่าอาร์คร่างปัจจุบันนะไม่ใช่ดิไม่เหมือนกับอาร์คร่างดั้งเดิมเออ อ๋อเสียงก็เท่นะแต่ผมรู้สึกว่าเสียงมันแอบสั้นมานิดนึงไหมเออในหนังอะผมรู้สึกว่าเสียงมันจะยาววันนี้อันนี้เหมือนแบบโดนตัดห้วนน่ะเออ เออเสียดายจังอยากให้เสียงมันยากกว่านี้นะผมโอเคเอาจริงมันก็มีแค่นี้แหละนะผมถ้ามันเล่นกับอาร์คอาร์คอะไรเซอร์นะ โหมดต่อมานะผมก็คือเราต้องกดค้างเพื่อเปลี่ยนโหมดนะฮะ แล้วก็กดเดี๋ยวเดี๋ยวมันโฟกัสไหมเนี่ยโอเค แล้วก็กดไปที่หนึ่ง นี่มันก็จะคล้ายๆกับอาร์คอันแรกเลยนะผมแต่ว่าเสียงอะไรจะไม่เหมือนกันฮะอีกทีหนึ่ง อ่านี้ก็ใช้ไม้ตานะผมที่มันเป็นแบบหมัดพลังไฟอะไรสักอย่างนั่นแหละเออเท่อยู่ต่อมา อ่าเสียง Color Timer นะผมก็น่าจะหมดแล้วมั้ง อ่าเคบนมาเสียงเดิมแล้วนะฮะ โอเคกลับไปโหมดเดิมดีกว่า โอเคสำหรับ Arc Solid Cube ก็มีประมาณนี้ต่อมามาดูที่อันนี้นี่อันนี้ร่างนี้ผมชอบมากเลยนะชอบแบบแบบโอ้โหดีไซน์มันเท่และพอดูในเรื่องอ่ะพลังมันเจ๋งมากเลยนะแล้วโคตรเท่อะที่แบบว่ามันแบบมันแบบหมุนตัวไปวงกลมแล้วก็สร้างพายุอะไรเนี่ยโคตรเท่อะเออ โอเคมาแกะเลยดีกว่า นี่โหสวยนะสวยไม่ได้อวยไม่ได้อวยอะไรเลยนะสวยจริงนะผมนี่เลขสาวนี่มีรายละเอียดนะเป็นแบบเป็นพระจันทร์สวยอ่ะอันนี้อันร่างนี้ผมโคตรชอบอ่ะอวยแอบอวยนิดนึงครับร่างนี้ชอบ โอเค ก็กดน่าจะมีเสียงนะ โอเคมีเสียงเหมือนกันนะผมเล่นกับเจ้านี่กัน เสียงไม่เหมือนกับอาร์คอันเมื่อกี้นะไม่เหมือนกับร่างโซลิดนะ เออเนี่ยเสียงเอาเอาประมาณนี้นี่แหละกำลังดีเลยเสียงแบบไม่ได้โดนตัดห้วนเอ้ย โทษมาเลย อันนี้อันนี้มันดังเออผมลืมบอกไปว่าไอ Arc Cube เนี่ยคือถ้าไปกดเล่นอะไรมันแบบแป๊บหนึ่งอ่ะพอทิ้งไปแป๊บหนึ่งมันจะมีเสียงแบบเนี้ยไม่รู้ทำไมเหมือนกันนะฮะ โอเคเสียงอันนี้เสียงใช้ได้เลยดีดีกว่า Arc Solid แล้วกันนะฮะ โอเคแล้วมาลองเล่นเสียงกันดีกว่านะผมเปลี่ยนโหมด กดไปทีหนึ่ง โอเคหมดแล้วนะผมก็คลิปมันสั้นไปปะวะ คลิปถึงห้านาทีไหมเนี่ย โอเคมันก็ไม่มีอะไรนะผมแค่แค่แบบว่าได้อันนี้มาแล้วก็อยากจะมารีวิวนะผมเพราะว่าคลิปที่แล้วด้วยความที่มันรีวิวเออไอเนี้ยกับอันเนี้ยไปแล้วนะผมก็แบบต้องมารีวิวให้มันครบนะผมเดี๋ยวอันนี้เป็นอุลตร้าแมนที่ผมกะว่าผมจะซื้อของให้มันครบเซตเลยที่เห็นตอนนี้ก็จะมี Arc Eye Sword มีไอ Arc Cube ของร่าง Galaxy ไอที่มันเป็นร่างแบบว่าที่มันยังไม่แบบร่างสุดยอดมึงถ้าผมจำไม่ผิดนะ แล้วก็อาวุธนะครับผมอาวุธใหม่นะผมนี่ผมจะตามเก็บให้ครบเลยเพราะว่าอุลตร้าแมนที่ผมรู้สึกว่าถูกชะตากับมันมากนะผมรู้สึกว่าตอนดูอ่ะรู้สึกชอบแบบมันเท่นะผมโอเคสำหรับคลิปนี้มีแค่นี้สวัสดีครับ